ก็สวัสดีกันด้วยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็อยู่กับ TV BK Channel นะ คลิปนี้ผมจะมาแจก APN ตัวใหม่นะ ล่าสุดเลย ก็เร็วพอสมควร เห็นมีหลายคนถามมาอยากได้ APN ถาวรนะก็นี่เอามาแจกแล้ว ก็ถามว่าถาวรไหมมันก็ถาวรนะ เล่นได้จนฝ่าจะโดนอุดอ่ะ อุดนี่ก็หมายถึงว่าศูนย์บริการเครือข่ายเขาแบบ ตัดสัญญาณไปแล้วนะก็ประมาณนั้นนะ เพื่อนๆก็เล่นกันได้เรื่อยๆ จนฝ่าเขาจะอุด มันก็นานอยู่นะ ผมก็เล่นมาหลายเดือนแล้วนะ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าก่อนเลยอันดับแรก พอเข้ามาการตั้งค่าแล้วก็ เพิ่มเติม แล้วก็ไปเครือข่ายมือถือ แล้วก็จุดใช้งานเนี่ย ชื่อจุดใช้งานกดเข้าไป แล้วก็จะเจอ APN น่ะ บางเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะ ก็ พอถึงหน้านี้แล้วใช่ไหม ก็ให้เพื่อนๆกด รูปบวกเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เนี่ย ชื่อผู้ใช้เพื่อนๆก็ใส่อะไรไปก็ได้นะผมจะใส่เน็ตฟรีแล้วกัน เน็ตฟรี เน็ตฟรี เพื่อนก็เอาเน็ตฟรีแล้วเพื่อนใส่อะไรไปก็ได้เพื่อนกดบันทึกไป ตกลงไปนะแล้ว APN นี่ก็ ใส่เป็นอันนี้ www.google นะ .com นะ google.com เนี่ยก็กดตกลงไปนะ ต่อมา proxy นี่เพื่อนๆก็ใส่ตามผมเลยนะ ผมจะวางก่อน นี่นะ ประมาณนี้ใส่เลยตามผม พอใส่แบบนี้ได้แล้วก็ กดตกลงไปนะ ต้องใส่ให้ถูกนะ จุดเว้นจุดเหมือนกันนะ พอพอร์ตก็8080นี่นะ เพื่อนๆก็กดตกลงไปนะ พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกไปนะจุดบนนะ มุมฟ้านะกดบันทึกปุ๊บ พอบันทึกเสร็จ แล้วมันก็จะได้หน้านี้นะ เนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยเน็ตฟรีเว็บ Google นะ เพื่อนๆก็ กดเข้าไปดู เนี่ยเราก็จะใส่ไว้แบบนี้นะของที่ของเราใส่เมื่อกี้เนี่ย ประมาณนี้นะ พอได้แบบนี้แล้วก็ กดติ๊กถูก เนี่ยจุดฟ้าเนี่ยนะติ๊กมาที่เราทำเนี่ยแต่ผมมันจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเครือข่ายของมันนะ TrueMove เนี่ยมันก็อยู่อันนี้ซิมทูเท่านั้นนะ เดี๋ยวลองติ๊กอันนี้มันให้มาก่อนนะ บริการ กดไปนี่ กด YouTube เข้าได้ไหม แป๊บนึงนะ แหลกๆหน่อย อัดวิดีโออยู่ มันก็จะหมุนนะมันเข้าไม่ได้ไม่มีเน็ตไม่มีตังค์ด้วย เพื่อนก็ ออกไปก่อน แล้วก็มาติ๊กที่เราทำเมื่อกี้นะจุด ทำอยู่จุดเนี้ย แล้วเพื่อนก็กดออก เข้า YouTube ใหม่ เข้าได้แล้วนะเห็นไหมเร็วไหม ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวดูนะ720ก็ดูได้นะเป็นพันก็ดูได้นะ เห็นไหมลื่นนะไม่สะดุดเลย นี่นะ 720p นะไม่สะดุด ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็กดติดตามกด ถูกใจด้วยนะครับ ติดตามผมไว้ผมก็จะมาแจกไว้คลิปทุกวันนะ เน็ตฟรีแล้วก็ไฟ HTTP Injector นะก็เร็วกว่าตัวนี้อีกนะ ก็ติดตามกันไว้นะจะได้รับข่าวสารกดกระดิ่งกันด้วยนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน